ดำเนินชีวิตอย่างไรให้งดงาม ทรงคุณค่า เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าอย่างพระเยซูคริสต์ เรียนรู้อย่างลึกซึ้งด้วยการสมัครเรียนชั้นชีวิตงามตามอย่างพระเยซูคริสต์ในรอบบ่ายทุกวันอาทิตย์ เริ่มวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายนนี้เป็นต้นไป
ไม่ว่าคนที่คุณรักจะอยู่ไกลแค่ไหน ก็ร่วมสุขสันต์กับเราชาวครอบครัวชีวิตสุขสันต์ได้วันนี้ แนะนำคนที่คุณรัก หรือพี่น้องชีวิตสุขสันต์ทั่วโลก รับชมการถ่ายทอดสด รอบนมัสการ และคำเทศนารอบเช้าทุกวันอาทิตย์ได้ ทางเว็บไซต์ของคริสตจักร ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูไลฟ์อินไครสต์เชิร์ช ดอท คอม ชม Happy ที วี ออนไลน์ หัวใจเดียวกัน สุขสันต์ทั่วโลก
เลิกเรียนแล้ว เฮ้อ ไปปาร์ตี้กัน
เลิกงานแล้วไปปาร์ตี้กันพี่น้อง ไป
เพื่อนไม่ว่ารุ่นไหนก็อยากไปปาร์ตี้ ถ้าไม่มีเพื่อนก็คงไม่เรียกว่าปาร์ตี้ แต่สุดท้ายก็ว่างเปล่าไม่พบคำตอบที่ค้นหา
เมื่อคืนไปปาร์ตี้มาเหรอเพื่อน ใช่ว่ะเพื่อน เมื่อคืนหนักไปหน่อย อุ้ย เรานี่งานยังคิดยังไม่ออกเลยนะนี่ แถมเงินเดือนนะ ก็หมดแล้วนี่ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย
โอ้ยเครียดเรียนก็ไม่รู้เรื่องการบ้านก็ไม่เสร็จ แล้วนายไม่เครียดเหรอ เห็นว่านายได้โจทย์ยากกับเราอีก
ไม่เลย เนี่ยเห็นปะ การบ้าน เรียบร้อยแล้ว เราน่ะก็ไปปาร์ตี้มาเหมือนกัน ไอ้ป่วยด้วยเห็นปะเห็นไหม
เมื่อคืนน่ะเราก็ไปปาร์ตี้เหมือนกันนะ แต่ว่างานเราอ่ะ เสร็จแล้ว พอดีอ่ะเราได้สาระไอเดียดีๆจากปาร์ตี้ของเราเมื่อคืนนี้
ฮะ ปาร์ตี้มีสาระมีด้วยเหรอพี่น้องครับ
ปาร์ตี้อะไรอ่ะทำไมดีจัง
ไปปาร์ตี้กับเราไหม
ไปปาร์ตี้กับเราไหม
พระเยซูรักเรา เราก็รักเพื่อน พระเยซูก็รักเพื่อนเราด้วย ชวนเพื่อนมาทรูปาร์ตี้ ปาร์ตี้แท้ๆ เพื่อเพื่อน ตามกลุ่มของเราด้วยกันเลย
จะมีทูปาร์ตี้อีกเมื่อไหร่
บ่อยเท่าที่ต้องการ ตลอดเดือนมิถุนายน เดือนแห่งมิตรภาพนี้ แล้วมิตรภาพแท้จากเพื่อนดีๆ จะมีอยู่ตลอดไป
เย้
คุกนั้นไม่ได้ช่วยธรรมบัญญัติไม่ได้ช่วยสิ่งที่ช่วยจริงๆก็คือจะต้องเปลี่ยนที่จิตวิญญาณ ธรรมบัญญัติเพียงแต่เปิดเผยความอ่อนแอของเราแต่ไม่ได้ให้กำลังกับเราและธรรมบัญญัติเพียงสั่งว่าต้องทำอะไรแต่ไม่ได้ให้กำลังที่จะทำได้ ลอยน้ำอยู่กลางทะเลสิ่งที่ต้องการคือต้องการคนที่อยู่ในบนเรือนั้นกระโดดลงไปแล้วก็ช่วยใช่ไหมเขาต้องการพระเยซูที่เป็นไงคะลงมาช่วยโลกนี้ต้องการพระเยซูไม่ได้ต้องการเพียงธรรมบัญญัติ การที่เรารักพระเจ้าน้อยอาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราดีเยอะแต่ถ้าคนที่รักพระเจ้ามากมีความรู้สึกว่าโอ้เราไม่มีความดีอะไรเลยแต่พระเจ้ามาช่วยเหลือเราจริงไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตระหนักอย่างแท้จริงถึงความบาปในชีวิตของเราที่ถ้าไม่มีพระเยซูแล้วเราไม่มีทางเลยที่จะได้รับความรอดเราจะรักพระองค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุดและรักมากขึ้นทุกวัน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นคนบาปมากหรือน้อยแต่ขึ้นอยู่กับการตระหนักว่าความบาปของเรานั้นเราไม่สามารถช่วยเหลือตัวของเราเองได้ นอกจากพระเจ้าแต่พระเจ้าบอกว่าวิธีเดียวที่มาหาพระเจ้าได้คือชำระบาปโดยที่กางเขนของพระเยซู